น้องสองสวัสดีค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ว้ายความความความ ไม่ความเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ตังกำลังจะไปขึ้นค่ะ พี่ตังจะสไลเดอร์ลงมาเหรอ ให้พี่ตังลงมาก่อน
ไปไม่ได้
ให้
อะไรไปอะไรไปพี่ตัง
ให้ย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องสองออกก่อนแป๊บนึง จับดีๆนะ โอ้ยมันไม่ไป
ไปไม่ได้หรอกพี่ตัง
มันไม่ไป มันไม่ไป ไปไปขึ้นเดี๋ยวจะเอาลงให้ไปขึ้นไปนั่งอยู่ อ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องสองลงไปก่อนให้น้องสองลงไปก่อน หนึ่งสอง
พี่ตังลงเลยแล้วค่ะ พอก่อนลูกมันลง
เดี๋ยวพี่ตังจะลงไป
มาพี่ตังพอแล้ว
เจ้าจับดีๆเจ้าอย่าปล่อยน้องนะ
มามาอย่าทำด้วยสกปรกไม่พี่ตังเบิ่งดูพี่ก้าวแก่น้องลงมาเห็นไหม
ได้ไหม
ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังชนน้อง โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าความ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 
พอแล้วก้าวพอแล้วโอ้ยอยากให้น้องส้มดมเล่น
ไปไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไป มาพอแล้วมันแดดทับป่ะ ไปดึงลงมา ไปดึงดึงพี่ตังลงมาเร็ว เออเข้าร่มก่อนน้องก้าวพาน้องเข้าร่มรอพี่ตัง <laughs> หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งสองอ้าว
ไปเก็บเก็บรถมาให้มันหมดก่อนเอามา
พี่ก้าวเล่นไหม พี่ก้าวเล่นไหม
เล่นอันนี้
ดูน้องสองสนุกมากเลย น้องสองสนุกไหมคะ
มันเหมือน
น้องก้าวออกอ่ะน้องก้าวเป็นคนลากเออ
เอา พี่ตังจับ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 รถน้องพี่ตังจับสีเหลืองนะตัง
บ่ต้องจับบ่ต้องจับไปจับก้าวลากไปครับ
มันมันมันอยู่บ่ไหว
เอ้ยน้องก้าวน้องก้าวจะคว่ำ
ไปไม่ได้
หลังตรง
ได้อย่างนั่ง
มาแม่จะลากให้น้องสองมาเดี๋ยวน้องก้าวค่อยนั่งรอบต่อไปมา หนึ่งสองสาม
ที่สอง
อ่าดูพี่ก้าวจะขึ้นนะครับอ่าพี่ตังไปอยู่ข้างหลังนู่น ใส่กระบะข้างหลังแล้วก็จับจับจับกระบะพี่เจ้า
จับจับพี่ก้าวตังนั่ง
อ่านั่งอยู่
เอาจับพี่นี่จับสีเหลืองนั่นนั่นละ
จับสีเหลืองเออจับแน่นๆจับดีๆ
น้องตังจับน้องตังจับ จับนี่จะไป
อ่าหนึ่งสองสาม สนุกไหมครับ
แม่เอาเอาเอาขึ้นไปอีก
มามามา
ไปอ่าลุกขึ้นก่อน
จะไปตุ้ยเลยเนี่ยตังเลยมามายัดยัด
อ่าลุกขึ้น ถือขึ้นไปด้วยลุกขึ้นแล้วก็ถือขึ้นไป ไป อ่ะ
เป็นหวัด
หนึ่งสองสาม สนุกไหม ไปถือขึ้นไป ถือขึ้นไปให้พี่ตังนั่งด้วยทีนี้
ไปพี่ตังลงไป
ไปไปรอคิว มาจะเอาพี่ตังลงไป หนึ่งสองสาม มันไม่มา มาแค่นี้ไปถือขึ้นไป โอ้ความ
เอ้า ตีร่างกาลง
เอาใหม่เอาใหม่ไปขึ้นใหม่
ขาออกดี นั่งอยู่
พี่ตังเบิ้งพี่เก่าคือเล่นน้ำกันอยู่พี่เก่า
น้องตังต้องไป
ตังตังจะเอาไปตันหนาเนาะอะเฮ็ดหยังลงได้
ต่อคิว ลุกขึ้นลุกขึ้น มาถือขึ้นไปด้วยถือขึ้นไป ถือมานั่นเปื้อนหมดแล้วนั่น
มาขึ้นมาเพื่อนหมดแล้วที่ทางพอแล้วไม่ให้เล่นแล้ว
อ่ะแล้วก็รอบสุดท้ายนะ หนึ่งสองสาม
มามาตามมาพอ
ปาพอแล้ว
มันอยากเล่นเพราะมันเอง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วขึ้นมา
บ้ายังไม่พอ
มามามา